MOU ที่จะมีการแถลงกันเมื่อช่วงที่แล้วเราคุยกันไป บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีการเซ็น MOU แล้วมันจะเป็นยังไงมีผลบังคับใช้มากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงครับ แล้วผลพวงอะไรที่จะตามมา เพราะว่า ว่าตรงๆนะฮะสวหลายท่านก็เตรียมปิดประตูตายจากตัว MOU นี่หลายข้ออยู่เหมือนกัน ทีนี้ในอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันท่านผู้ชมครับ ต่างชาติเขามองเรายังไงบ้าง เพราะครั้งนี้เข้าใจว่าประเทศไทยเป็นข่าวไปหลายประเทศนี่ผมไปเปิดดูฮะสื่อตะวันตกก็มีสื่อญี่ปุ่นก็ลงแล้วก็ลงกันเยอะมาก ช่วงนี้เดี๋ยวคุยกันหน่อยฮะว่าแล้วมุมมองต่างประเทศกลับเข้ามาประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ฮะเรามีพิธีกรเพิ่มนะครับ คุณชาญชัยประทีปวัฒนวงศ์นะครับ เป็นยังไงบ้างฮะสื่อต่างชาติเห็นบอกก็มีรายงาน แล้วก็จับตา MOU วันนี้ด้วย
ครับคือตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับ
อา
จนถึงตอนนี้เนี่ยสื่อต่างชาติก็รายงานการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ของคุณพิธานี่ครับต่อเนื่อง แล้วอย่างการลงนาม MOU ในวันนี้
ฮะ
ต่างชาติหลายสำนักนะครับเขาก็ส่งผู้สื่อข่าวไปฟังการแถลงข่าวในวันนี้ด้วย เพราะว่าการทำ MOU ของการจัดตั้งรัฐบาลร่วมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งใหม่
ค่ะ
เหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อช่วงที่แล้วเลย
สำหรับต่างประเทศ ครับ
มันใหม่เลย
เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยอย่างสหรัฐอังกฤษหรือว่าหลายๆชาติในยุโรปเขาก็จะมีพรรคการเมืองหลักๆ2พรรค
ฮะ
ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะผัดกันเป็นรัฐบาล
ริพับลิกันเดโมแครต
ผัดกันเป็น ฝ่ายค้านนะครับจะไม่ค่อยมีการจัดตั้งรัฐบาลร่วมเท่าไหร่พอมันมีการจัดตั้งรัฐบาลร่วมแล้วต้องมีการทำข้อตกลง หรือทำบันทึกความเข้าใจ MOU นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับต่างชาติเขา
ฮะ
ค่ะ
ก็เลยให้ความสนใจมาดูการแถลงข่าวในวันนี้ว่า พรรคร่วมรัฐบาลที่มีมากถึง8พรรคแล้วก็ถึงแม้จะมีจุดยืน
อา
พื้นฐานที่เหมือนกันแต่ว่ามันมีรายละเอียด ที่แตกต่างกันของแต่ละพรรคเขาก็สนใจว่าจะทำงานร่วมกันได้ยังไง
ฮะ
อาจารย์คะทีนี้ถ้าถามในมุมของอาจารย์นักวิชาการนะคะที่จริงต้องยอมรับว่าหลายคนบอกว่าก้าวไกลใช้สื่อเป็นมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์หรือแม้แต่ปัจจุบันที่พอคุณทีมพิธาเนี่ยว่าที่นายกคนที่30มาเจอสื่อต่างชาติหลายคนก็ชมว่าเอาสื่ออยู่นะอันนี้มีผลต่อการเมืองหรือว่ามีผลต่อก้าวไกลยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ มีผล ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างชาตินะครับหรือว่าสื่อไทยทั้งหมด
ค่ะ
ก้าวไกลสามารถสร้างชุดนะครับความรู้ที่เรียกว่าการสื่อสารทางการเมืองนะครับได้หลากหลายนะครับแพลตฟอร์ม
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการนะครับสื่อสารบนดินพบปะประชาชนก็มีนะครับสามารถสร้างการสื่อสารที่แตกต่างเราจะพบนะ
ฮะ
นักการเมืองนะครับแบบอื่นใช้รถแห่นะครับใช้ขบวนแห่ใช้การเปิดเพลงแบบเดิมๆฮะ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ใช้จักรยานใช้วิธีการที่มันเรียบง่ายปัจจัยง่ายแต่ทั้งหมดนะ
อ่า ปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์
ดูไม่มีราคาในการสื่อสารปกติแต่เวลาเข้าสู่แพลตฟอร์มโซเชียลเนี่ยมันมีราคามากเลย
ค่ะ
อ๋อเออเออ
ใช่ไหมฮะสองนะฮะการปรับวิธีการปราศัยที่ผ่านมาเราจะเปิดปราศัยใหญ่แต่เที่ยวนี้นะครับโชคดีที่สื่อมวลชนก็พยายามกลับมาสู่การดีเบต
ครับ
ก็คือช่วยกันยกระดับความรู้ทางการเมืองนะครับเราพบว่าการดีเบตของพรรคก้าวไกล หลายๆครั้งเขาดีเบตด้วยความรู้ด้วยข้อมูลแล้วก็สามารถย่อยข้อมูลนะครับสร้างการสื่อสารในขณะที่พรรคการเมืองเก่าๆเนี่ยไปชวนท้าตีท้าต่อยไปทะเลาะมัน
อ่า
อืม
ยิ่งทำให้ drop แล้วก็วิธีการนำเสนอเนี่ยอันไหนที่ผมสังเกตดูนะ
ฮะ
ค่ะ
การสื่อสารอันไหนที่เป็นคุณกับก้าวไกลเขาจะพยายามตัดเป็นคลิป TikTok บ้างนู่นนี่ด้านบ้าง
ขยายผลว่าอย่างนั้น
ขยายผลเพื่อหวังคะแนนเสียง 2อันไหนที่เป็นแง่ลบกับคู่ต่อสู้
ค่ะ ค่ะ
นะครับสองลุงโดนเยอะมากใช่ไหมฮะก็ไปทำให้ด้อยค่าในกระบวนการการต่อสู้เหล่านี้มันสร้างการสื่อสารทางการเมือง
ครับ ครับ
3บุคลิกภาพของตัวแคนดิเดตนะครับนายกต้องยอมรับว่าจริงๆไม่ใช่คนที่เรื่องที่น่ากังวลใจนะ
ค่ะ
ในประวัติศาสตร์การเมืองของเราตั้งแต่หลัง 2475 เนี่ย
ฮะ
ครับ
นายกเนี่ย40 ต้นๆเยอะนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เยอะมากนะแต่ปรากฏว่า
อา
บุคลิกภาพทางการเมืองการสื่อสารผ่านบุคลิกภาพการสื่อสารจาก นะครับภาษากายหลายๆอย่างของคุณพิธาเนี่ยมันสามารถรู้สึกว่าเฮ้ยนายกคือคนธรรมดา
อ๋
อืม
นายกคือสามารถเป็นคนที่เจอได้ตามข้างถนน
อ
ค่ะ
ฮะฮะ
ครับ
นายกเป็น คือเป็นคนที่ไม่แบบไม่ได้ภาพลักษณ์ใช่ครับ
ไม่ได้อยู่สูงกว่าเราอะก็คือคนเหมือนธรรมดาเหมือนกันนี่แหละ
ใช่ครับเหล่านี้มันก็เลยไป นะครับไปโดนใจหลายๆอย่างกับกระแสแล้วก็บวกกับนะครับที่นะครับคุณบอกว่านะการสื่อสารที่นี้มันการทำ
อ๋อ ฮะ
MOU เนี่ย
ค่ะ
นักข่าวต่างประเทศไม่เคยเจอ
ค่ะ
เออ แล้วอย่างคุณชัยชัยทำดูกันจากข่าวต่างประเทศเนี่ยเหมือนที่อาจารย์พูดมาต่างประเทศตอบรับเยอะไหมเพราะว่าเราก็เห็นคุณพิธาให้สัมภาษณ์สื่อนอกเยอะมาก
ครับ
ครับ
ในมุมมองเขามองเข้ามาเขามองยังไงบ้าง
ก็สร้างความแตกต่างได้เยอะนะครับคือก็เราแทบจะไม่เคยเห็นผู้นำประเทศคนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกนะครับหรือนักการเมืองระดับสูงให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศด้วยตัวเองเป็นภาษาอังกฤษที่
เออ
ฟังแล้วฉะฉานมีการเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วพอ
อ่า
คนที่เป็นแคนดิเดตนายก คนที่ชนะการเลือกตั้งสามารถส่งสารของเขาเนี่ยไปยังสื่อต่างประเทศได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องผ่านล่ามไม่ต้องผ่านคนกลางตรงนี้น้ำหนักความน่าเชื่อถือมันค่อนข้างแตกต่างเยอะนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสื่ออเมริกาอย่าง
ฮะ
CNN หรือว่าสื่อในเอเชีย
ครับ
ตรงนี้ครับคือคุณพิธาก็มีการสื่อสารออกไปได้ค่อนข้างครบ
อ๋ออาจารย์ถ้ามองอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่กับคุณชาญชัยพูดเมื่อสักครู่เนี่ยแปลว่ามันเหมือนในความรู้สึกนะฮะผมอาจจะไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าคือเหมือนเป็นคนธรรมดาที่เราเข้าถึงได้แตะได้ก็มาเป็นนายกแต่ก็มีความสามารถในหลายๆด้านที่ต่างชาติก็คือบอกอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนในผู้นำไทยสักเท่าไหร่
ครับ อืมครับ ใช่ใช่มันเป็นลุคใหม่ของผู้นำไทยผู้นำไทยที่ผ่านมาเราจะเห็นผู้นำที่มาจากชนชั้นนำข้าราชการ นะครับลูกท่านหลานเธอ
ฮะ
ค่ะ
นะครับชนชั้นนำที่นะครับเป็นกลุ่มที่แบบสูงกว่านะครับคนทั่วๆไปในทางสังคมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่คนกลุ่มนี้ถ้าเราไปดูนะหลายๆครั้งเวลาเราไปเม้นอะไรในเพจพิธามาตอบ
อ๋อ
ฮะ
แค่นี้ก็เป็นการสื่อสารที่เหนือกว่าหลายๆอดีตผู้นำแล้วฮะ
ครับเพราะบางที่ไม่ใช่
ค่ะ
คืออาจจะเป็นไม่ได้มาตอบเองนะ
มาตอบ คอมเมนต์ยังต้องห้ามเม้นเลยอาจารย์บางที่
ใช่ไหม
อืม
อาจจะไม่ได้ตอบเองแต่การสร้างการสื่อสารราวกับว่าตัวจริงเข้ามา
ฮะ อ๋
ค่ะค่ะ
หรือแม้กระทั่งในทีมของเขากรณีของคุณโรม
อ ครับ
ถูกไหมฮะที่มีกรณีเรื่องคนไปดูผู้หญิง
ค่ะ
อ๋อ
ข้างหลังฮะ
ที่ข้างหลังคุณโรม
ขอวาร์ปหน่อยขอวาร์ป
ใช่ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
หน่อยนะฮะ
ใช่เห็นไหมฮะเขาก็มาตอบ
ทุกคนใจเย็นนะครับนี่ภรรยาเขาไม่ได้ใช้คำนี้นะแต่นี่ภรรยาผมเอง
แต่มันทำให้เฮ้ยมันรู้สึกว่าเป็นการสื่อสาร
อ๋อ
มันทำให้เห็นว่าเฮ้ยคนระดับนะครับนักการเมืองซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันไม่เคยเจอภาพลักษณ์แบบนี้
อาจารย์คะคำว่าแต่เดิมไม่ได้เจอภาพลักษณ์นี้เดิมขนาดไหนหรือว่าแค่ช่วง
ถูกไหม
8-9 ปีที่ผ่านมาหลายคนเอาไปเปรียบเทียบกันนะสิอาจารย์
คือ 8-9 ปีด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเจอนะครับคือส่วนหนึ่งนะครับต้องยอมรับว่าก้าวไกลเขาเติบโตมาจากการเติบโตขึ้นของโลกาภิวัตน์กระแสโซเชียลมันทำให้เชื่อมนะครับคนในระดับชาติภูมิภาคท้องถิ่นด้วยเครื่องมือการสื่อสารและบวกกับท่าทีนะครับการสื่อสารของเขาและดูนะบุคลิกการแต่งกายของเขามันเรียบง่ายไอ้ความเรียบง่ายแบบนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ผมคิดว่ามันคือชีวิตปกติของคนทั่วๆไปที่มันเห็นว่าเฮ้ยแคนดิเดตของเราสสของเราก็คือคนทั่วๆไปอย่างเราๆเนี่ยไม่ได้เป็นเทวดามาจากไหน
ฮะ เออ
อาจารย์ถ้าพูดถึงก้าวไกลตอนนี้มีอะไรไหมที่เราอยากจะเห็นจากเขาอีกอะค่ะอาจารย์ถ้าในมุมของนักวิชาการ
คือตอนนี้ผมคิดว่าถ้าดูจากนี่คือเราอยากจะเห็นการทำงานจริงๆของเขา
อ๋
ครับ
ก็คือที่ผ่านมามันมีความหวัง
อ
ครับ
นะมันเห็นภาพบางอย่างจากการเป็นฝ่ายค้านที่เขาทำงานได้ดีระดับหนึ่งสามารถนะครับอภิปรายเรื่องที่สังคมไม่กล้าอภิปรายเรื่องใหญ่ๆเรื่องกระทบกับสถาบันหลักๆเนี่ยเขาก็ทำให้เห็นแล้วแต่สังคมยังไม่เห็นเขาทำงานใน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฐานะนะครับฝ่ายบริหาร
ฮะ
อันนี้ที่ผมคิดว่าสังคมมีความคาดหวังต่อ
ค่ะ
ครับเพราะว่าก็มีฝ่ายตรงข้ามก็บอกบ่อยๆว่าจับตาดูว่าถ้าเกิดทำงานจริงๆเนี่ย
ฮะ
ใช
จะทำได้อย่างที่พูดหรือว่าที่หาเสียง่
่ ใช ครับ
คือคุณเคยทำงานนิติบัญญัติ
หรือเปล่า
ใช่ครับ
หลายคนบอกทำงานดูเด็ดเผ็ดมันคือในสภาแหละท่านผู้ชมว่าไงเป็นสสแต่บริหารก็คือคณะมนตรียังไม่เคยนั่ง
ใช่ครับ
อันนี้ที่อาจารย์อยากเห็น
ใช่ครับผม
สื่อต่างชาติคุณชาญบอกว่าตอนนี้เขาจับตากันมากเขาอยากเห็นอะไร
คือตอนนี้สื่อต่างชาติยังคงมุ่งเป้าไปอยู่ที่ว่าคุณพิธาเนี่ยจะสามารถฝ่าด่าน มาถึงวันที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงหรือเปล่าเพราะว่าสื่อ
ค่ะ
แปลว่าเขาก็ดูขั้นตอนสวอะไรเหมือนของเรา
ต่างชาติ ใช่ครับใช่เขาก็ยังเน้นน้ำหนักไปที่ว่าคุณพิธาเนี่ยยังต้องเจอด่านใหญ่ๆ2ด่านคือ
อ่า
ฮะ
เรื่อง คดี ครอบครองหุ้นสื่ออันนึง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เสียงสวที่อาจจะไม่โหวตให้
ค่ะ
คือเขากำลังจับตามอง2เรื่องนี้อยู่ว่าคุณพิธาจะผ่านไปได้หรือเปล่า
โอ้โห
ค่ะ งั้นถามอาจารย์ต่อเลยต่างชาติเขาก็จับตาสองเรื่องนี้ที่จริงคนไทยทั้งประเทศก็จับตา
ครับ ครับ ครับ
ก็จับตาเหมือนกัน
สองเรื่องนี้
ครับ
กังวลเรื่องไหนมากกว่ากันคะอาจารย์ด่านไหนน่าจะหินที่สุดสำหรับก้าวไกลและคุณพิธา
ผมคิดว่าด่านที่หินมากสำหรับคุณพิธาณเวลานี้นะครับก็คือสวนี่แหละครับ
อื
นะครับสว
มค่ะ
เพราะว่านะครับ มันเรื่องใหญ่มากที่จะได้สวมานะครับมาเติมประมาณสัก 70-80 คนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่หนักมากพอสมควรอย่างที่ผมบอกนะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลังจากนี้นะฮะทางรัฐบาลทางแคนดิเดตรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยพยายามล็อบบี้นะครับสื่อสารแน่
ฮะ ครับ
แต่จุดยืนทางผลประโยชน์ที่อยู่หลังสวเนี่ยจะทำให้สวจะต้องเลือก นะครับ
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นการตั้งหลักไม่ทันของอีกฝั่งหนึ่งนะครับส่วนกระบวนการในเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการ
ค่ะ
ในชั้นศาลที่อาจจะต้องต่อสู้กันได้นะครับต่อยังมีเวลาครับครับ
ยังมีเวลาอยู่
อาจารย์เดี๋ยวท่านผู้ชมครับคือเรารอเวลาคือตอนนี้
ค่ะ
16:34 นาทีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
ครับ
มีสัญญาณเริ่มแถลงเมื่อไหร่เดี๋ยวเราตัดสดให้ท่านผู้ชมดูเต็มๆ
อืม
แต่เมื่อกี้อาจารย์พูดบอกว่าอะไรนะระหว่างหุ้นสื่อ
ค่ะ
กับสวอาจารย์บอกว่าสวน่าจะยากกว่าเพราะเรื่องอย่างกฎหมายเนี่ยมันสู้กันได้แต่ผมสงสัยแบบนี้ว่าถ้ากกต.ยื่นเรื่องไปที่ศาลเมื่อไหร่ทีเนี้ยฮะมันใช้กระแสมหาชนจะบอกว่าทำตามมติมหาชนไม่ได้แล้วนะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับมัน
มันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและข้อกฎหมาย
ใช่ครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้นะเอาละนะเราก็ไม่ก้าวล่วงการพิจารณาของศาลแต่ผมคิดว่าศาลคงจะประเมินแล้วว่าถ้าทำอะไรบูมบ่ามเวลานี้นะครับเสียงของประชาชนแรงกดดันเนี่ยอาจจะกระทบต่อกระบวนการการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นในทางใดทางหนึ่ง
ของท่านฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอกระแสให้มันเจือจางลงนะครับให้มันเบาบางกว่านี้
อืม ครับ
นะครับกรณีถ้ามันมีโอกาสที่จะเป็นแบบของคุณธนาธรเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องรั้งเวลาพอสมควรรั้งเวลาจนกระแสมันเบาบางลงพอสมควรถึงแม้ว่ามีคนไม่เห็นด้วยมีคนเอะอะโวยวายมีคนเดินขบวนประท้วงแต่ถ้าดูแล้วมันยังไงอยู่ในสถานการณ์ที่
ฮะ
ควบคุมได้
อ๋ออาจารย์พูดว่าต้องรั้งกระแสเนี่ยไม่ว่าจะฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้ามองกลับมาที่ก้าวไกลถ้าจากที่สังเกตที่ผ่านมาการลงพื้นที่ของคุณพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่ที่แลนด์สไลด์อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระแสที่ก้าวไกลพยายามรักษาไว้ถูกไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ครับก็คือตอนนี้ก้าวไกลสิ่งที่ต้องทำนะครับนอกจากเดินให้สุดกำลังในการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ส่วนที่สองก็คือรักษากระแสครองใจประชาชนให้ต่อเนื่อง
อืม
ซึ่งอันนี้ที่ผมคิดว่าเขาทำแน่ไม่ว่าเขาจะไปยังไงสมมุติว่าเขาไม่ได้ไปต่อนะ
ค่ะ
ฮะ
เขาก็จะชี้เห็นว่าการไม่ได้ไปต่อของเขาเนี่ยคือความอยุติธรรมชนิดหนึ่งที่คนเลือกกันมาอย่างท่วมท้น 14 ล้านเสียงแต่โดนกระบวนการโดนชนชั้นนำบล็อกทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองผลประโยชน์ทางชนชั้นถามว่าคนโอ้โหจริงจริงจริงเนี่ยถ้าอย่างนั้นจะต้องแก้ธรรมนูญเลยจะ
ฮะ
อ๋อ
ต้องแก้ทะลุทะลวงเลยเห็นไหมฮะ
คืออาจารย์เนี่ยเป็นนักรัฐศาสตร์ผมเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์
ครับ
อืม
เขาก็จะบอกว่าอะไรก็ตามนะถ้าทำเนี่ยมันต้องดูต้นทุนกับผลประโยชน์
ครับ
ถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์นะท่านผู้ชมเขาจะใช้คำว่าแบบนี้ก้าวไกลพยายามทำให้ต้นทุนของใครก็ตาม ที่อาจจะตบัดสัตว์ MOU
ครับ
อาจจะถอนตัวหรืออาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งรัฐบาลต้นทุนของการทำแบบนั้นของคุณจะสูงขึ้นมาเรื่อยๆจนมันไปถึงคำถามที่ว่าคุ้มไหมที่คุณจะทำ
ใช่ครับ ใช่ครับแม้กระทั่งวันนี้เรารอดูการแถลง
ค่ะ
MOU นะ
ฮะ
ถามว่าถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งไม่มาเนี่ยโอ้โห
โอ้เรียบร้อย
นี่
นึกภาพไม่ออกเลย
ไม่ใช่แค่ว่าต้องไปทีหลังว่าเซ็นแล้วไปแหก MOU นะ
ค่ะ
ใช่ครับแค่ไม่มาเนี่ยครับ
แค่ว่าไม่มาก็ต้นทุนสูงแล้ว
ก็มีราคาต้องจ่ายแล้วฮะ
แต่อาจารย์เรามั่นใจได้ไหมวันนี้จะมาครบทั้ง8พรรคอะค่ะ
โอ้โห
ผมว่าสถานการณ์ตอนนี้นะก็คือมันไม่ได้เป็นการตั้งรัฐบาลจริงๆนะมัน
ค่ะ
ฮะ
ต้องรอกระบวนการขั้นตอนนะครับในการรวบรวมเสียงในการประกาศผลจากกกต.
อ่า ค่ะ
ไม่มาไม่ได้คือตอนนี้มันเป็นการรักษาคะแนนนิยมด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยถึงตัวเองจะมี5เสียง3เสียงนะแต่โอกาสนี่คือการโอกาสโหนก้าวไกลนะฮะให้ยืนอยู่ในฟากฝั่งประชาธิปไตย
อาจารย์ใช้คำว่าโหนก้าวไกลเลยเหรอคะ
ฮะ
ครับเพราะว่าคือเขาอาจจะบอกเป็นกลุ่มเดียวกันนะแต่ถ้าเป็นกลุ่มเดียวกันผมว่าคะแนนเสียงต้องมามากกว่านี้
อ่า อื
อ๋อ
ม
แล้วก็การลงนาม MOU เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายแต่ถ้าหากว่ามีพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ปฏิบัติตาม
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ
ความเข้าใจที่ลงนามร่วมกันเนี่ย
เนี่ย
ใช่
มันก็สูญเสียความน่าเชื่อถือไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
มันก็เหมือนเกิดมันเป็นต้นทุนที่คุณต้องจ่าย
ครับ
ค่ะ
ถามว่าทำได้ไหมทำได้
ครับ สำหรับ
แต่มันเป็นต้นทุนนะ
ครับ
จะยอมทำหรือเปล่าทีนี้พูดถึงว่าถ้าเกิดจะมีคนเป็นแบบนี้ไอ้
ครับ
เวลาไปดูสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาคาดหมายไหมว่ายังไงตั้งรัฐบาลได้แน่หรือ เขามีการวิเคราะห์ผมได้วิเคราะห์แล้วนะยังไงกับการเมืองไทยบ้าง
คือเขาจะคล้ายๆกับที่คุณอธิชาติพูดนะครับว่าถ้าหากว่ามีพรรคไหน ไม่ทำตาม
ค่ะ
ก็จะมีต้นทุนทางการเมืองที่ตามมาจากนั้นเนี่ยที่ราคาแพงมากแล้วเขาก็ค่อนข้างให้น้ำหนักกับคำสัมภาษณ์ของคุณพิธาที่แสดงความมั่นใจอย่างหนักแน่นมาตลอดว่าการจัดตั้งรัฐบาลการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ยเขามั่นใจว่าไม่มีปัญหาแน่นอน
ฮะ เออ ครับ อืม
ค่ะ
สื่อต่างชาติก็จะค่อนข้างรายงาน
ฮะ
น้ำหนักไปทางนี้
อ่า
แล้วในเรื่องของการต่างประเทศเพราะใน MOU ข้อสุดท้ายฮะนโยบายต่างประเทศฟื้นฟูบทบาทผู้นำไทยในอาเซียนรักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศของไทยกับประเทศมหาอำนาจแล้วก่อนหน้าเองก็เพิ่งจะมีอะไรนะเป็นผู้นำ WEF ใช่ไหมฮะมาคุยมาเจอกันคุณพิธาอันนี้เนี่ยเรียกว่าบทบาทเพลโลของ
ครับ
เมืองไทยถ้าจะเป็นก้าวไกลเนี่ยสื่อเขามองว่ายังไงบ้าง
คือจริงๆก้าวไกลเขาก็ ถึงแม้จะมีการแสดงออกว่าจะลด ความใกล้ชิดกับจีนลงแ
ค่ะ
ฮะ
ต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหันเหไปใกล้ชิดกับสหรัฐมากขึ้น
ฮะ
คือเขาพยายามจะพูดชัดเจนว่ารักษาสมดุล
อืม
โดยดูผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นหลักไม่ได้หมายความว่าจะ
ฮะ
เอ็นเอียงไปทางมหาอำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นพิเศษ
อ่า ค่ะ
นะครับคือตรงนี้เนี่ยก็ สื่อต่างชาติเนี่ยก็จะบอกไปว่า ทางคุณพิธาจะรักษาความเป็นกลางตรงเนี้ย ไว้
อ๋อเขาเชื่อว่าเราจะ balance ระหว่างสองฝั่งได้
อืมอืม
ใช่ครับใช่
ค่ะคุณทัชชัยถามเพิ่มเติมอย่างนี้สื่อต่างชาติมีประเด็นไหนไหมที่ไม่ว่าจะนำเสนอข่าวหรือว่าวิเคราะห์แตกต่างจากสื่อบ้านเราอะค่ะเกี่ยวกับก้าวไกลหรือว่าการจัดตั้งรัฐบาลปีนี้ 66
เขาก็มองว่า อย่าง ผมเพิ่งอ่านของ New York Times มาเขาก็ใช้คำหนึ่งว่า
ค่ะ
โอเคคุณพิธา Move Forward Party เนี่ยชนะการเลือกตั้งแ
ค่ะ
ฮะ
ต่ว่า will he be allowed to become prime minister แต่ว่าเขาจะได้รับการอนุญาตให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
อืม
คือชนะนะแต่ไม่รู้จะได้เป็นนายกหรือเปล่า
ค่ะ
คือเขายังมองว่ามันยังมี
อืม
อำนาจ
อืม
อยู่ อีกหลายอย่างที่สามารถบล็อก
ฮะ
อืม
คุณพิธาจากการเป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วก็การก้าวข้าม อุปสรรคเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคะแนนนิยมว่า ได้คะแนนสูงสุดมามีประชาชน
ค่ะ
ให้ออกมาการสนับสนุนมากมายขนาดนี้มันมีอะไรบางอย่างท
เออี่
มากกว่านั้นที่อาจจะเหนือกว่าขั้นตอนทางการเมือง
อันเนี้ยท่านผู้ชมน่าสนใจอันนี้คือต่างชาติมองเข้ามานะ
ค่ะ
ทีนี้มองจากเราเวลาที่ต่างชาติมองกลับไปอีกทีนึงอาจารย์
ครับ
กลายเป็นมันไม่ใช่แค่เลือกตั้งในไทยแล้วก็สื่อไทยคนไทยสนใจแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่า
กลายเป็นตอนนี้หลายประเทศสาดสปอตไลท์มาที่ประเทศไทย
ใช่ครับเพราะว่าคือประเทศไทยเราไม่ใช่แค่การเลือกตั้งแต่ถ้าพูดเรื่องนะครับเรียกว่าการเมืองในภูมิภาคเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ
ฮะ
ของมหาอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับจีนหรืออเมริกา
ค่ะ
ผลการเลือกตั้งมันมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระยะยาวนะครับที่จะต้องดำเนินนโยบายต่างประเทศไปในทางที่สมดุล
ฮะ
และบวกกับนะครับผมว่าต่างชาติก็รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาใช้ในภาษารัฐศาสตร์กันสื่อก็ใช้ก็คือ
อืม
Deep State
ฮะ
รัฐ
ครับ
อ๋อ
พันลึก รัฐพันลึกก็คือมันไม่ใช่แค่เลือกตั้งนะ
ค่ะ
ฮะ
ความลึกลับซับซ้อนของรัฐไทยเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่แค่ชื่อคนที่ปรากฏอยู่ในตำแหน่งว่าคนนี้หนังตำแหน่งนั่นคนนั้นรัฐมนตรีกระทรวงมันไม่ใช่จบเท่านั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
มันมีดิฟที่ลึก
ใช่ใช่ครับ
มีจริงแต่เราไม่เห็น
ใช่ใช่ครับก็คือเรื่องนี้มันพูดกันในวงวิชาการพูดกัน
ฮะ
ค่ะ
ในทางวงวิชาการทางรัฐศาสตร์แต่ในสื่อต่างชาติเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์กันดุเดือด
ค่ะค่ะ
<laughs> คุณชันชัยต้องช่วยขยายหน่อยก็ได้ครับ
เออ
อ่า
ครับคือ Deep State ในที่นี้คือเหมือนกับว่ารัฐซ้อนรัฐอีกทีหนึ่ง
ฮะ
ไม่ใช่มันลึกลงไปข้างในไปอีกใช่
ค่ะเอาละค่ะอาจารย์คุณจันชัยคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนอีกสักครู่นะคะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อซึ่งทันทีที่
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลเขาแถลงร่วมกันนะคะเราจะตัดสดทันทีตามต่อช่วงหน้าค่ะ